สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์เราก็มาแล้ว โดยมีอาจารย์โอ้มาเป็นประธานนะ
โอ้ปวดหลังจัง
อาจารย์โอ้ก็มาเป็นประธานแล้ว
โอ้ปวดหลังจัง
อาจารย์โอ้ก็มาเป็น ว่าทำไมแปลกๆ ว่าทำไมแปลกๆท่านอาจารย์โอ้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
โอ้ปวดแขน
โรคภัยไข้เจ็บนี่มันตามกวนใจเราจริงๆ
แค่เอื้อมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ปวดไหล่แล้ว
อืม ถึงได้บอกว่าอย่ามาเกิดเป็นคนอีกมันทรมาน
ท็อปท็อปเอื้อมไม่ถึงใช่ไหม
อืม
ไอ้ volume เนี่ย
ไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวกำลังแชร์สูงสุดพิเศษอยู่เนี่ย
เอาให้โอเลือกเอื้อมคนเดียว เดี๋ยววันหลังก็จะยืนแล้วก็ ค่อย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 ปิดเสียง ต้องยืนเอาเพราะว่าเอื้อมไม่ได้
กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปเซ่
สวัสดี เอ่อ สบายดีวิไลลักษณ์นะคะ พรุ่งนี้วิไลจะมีโชคไหมคะ พรุ่งนี้วิไลจะมีโชคไหมคะ
เราจะดูกันแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน มีโชคอยู่นะ
อ๋อ
มีโชคอยู่ถือว่ามีโชคอยู่นะ
เอ๋ค่ะ สี่สิบเอ็ด ปีจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาบ้างไหมคะ เอ๋ค่ะ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ โชคก้อนใหญ่
ไม่มีครับว่างตรงไม่โกหก
ควีนถือดาบ
ควีนถือดาบ
ดาบ
อืม
ดูสามวันเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีไพ่ครอบคลุมแล้วเวลามีผลสามวันนะคะ
กด
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
อืมอืม
ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อย่าถามสองพยางค์การงาน อย่าถามสองพยางค์ความรักนะคะ ความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน หรือเป็นทาสรักเป็นเด็กเก็บ เด็กเสียเด็กรับรอง อืม อืมประโคมกันใหญ่เลย สูงสุดพิเศษอาจารย์โอจะดูดวงด้วยพลังจิตชั้นสูง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์
นะ แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อ้าว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดแอดเพื่อนเป็นค่าครูนะคะ แชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะขี้เกียจลากเสียงแบบนี้แล้วว่าท็อป พูดธรรมดาได้ปะ
อาจารย์โอเป็นประธานไปแล้ว
เอาใหม่ดิ
แชร์แล้ว นี่ฮะ
เนี่ยก็ก็ได้แต่แชร์แล้วเราก็ไม่พิมพ์ ไม่อะไรเลย
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเร็ว
ไม่พูดเลย
เร็วเซ่ อาจารย์โอแชร์หมดแล้วใช่ไหม มีหน้าถึงได้หายไปจากทีวีนะคนเดี๋ยวนี้
ทีวีอะไร
อืม
ใคร
ตลกไงมาหายไปจากทีวี
เขาไปทำไมตายแล้วเหรอ
เป็น ไม่ได้ตายเป็นไอ้นี่เป็นยูทูบเบอร์นู่น แพรวยี่สิบเจ็ด
จะให้ดูปะ
แพรวยี่สิบเจ็ด
แพรวยี่สิบเจ็ดการเงินค่ะเพิ่งบอกไปว่าจะถามสองพยางค์นะคะ
การเงินคือคุณต้องบอกว่าการเงินเป็นยังไงจะได้เงินเข้ามา
คุณมีปัญหาอะไรเรื่องการเงินคุณถามมา
คุณต้องบอกก่อนว่าจะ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 ทำอะไรจะกู้หรือจะอะไรนั่นแหละ
ใช่จะ ถามมาเลยค่ะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบว่าจะได้เงินไหมหรือว่า จะ กู้เงินได้ไหมหรือว่า จะได้รับการช่วยเหลือเรื่องเงินไหมหรือว่าจะได้เงินโอนเข้าบัญชีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือมัน
เข้าใจป่ะ
ไพ่มันมีความหมายเป็นร้อยอย่างไงเพราะฉะนั้นการตีความจึงไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เพิ่งบอกไปหยกๆว่าอย่าถามสองพยางค์นะคะ
ให้ให้ให้ถามว่าอาถามขึ้นมาว่าการเงินของคุณนะคืออะไร จะได้เงินหรือยังไงหรือว่าจะกู้หรือจะอะไรหรือยังไงหรือจะมีคนอุปถัมภ์มันมีหลายแบบไงบอกมาก่อนถ้าไม่บอกก็ไม่ไม่อ่านนะ แชร์เรีย
ใครอะหนูจะหมดหนี้ไหมคะไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเลยไม่มีแชร์ด้วย
มา
ไม่ได้แชร์ด้วยเนี่ย
กดแชร์ออกไปก่อนครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวแชร์ให้ดูก่อนก็ได้
เอาฟังกติกามารยาทอาจารย์ท็อป
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้วเนี่ยต้องแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เขาคงไม่อยากคือคือเขาคงไม่ถามไม่เป็นจริงๆแล้วอะไรคุณคุณแพรวยี่สิบเจ็ดการเงินช่วงนี้จะดีไหมคะ
เอาเป็นว่าการเงินช่วงนี้เจ้าจะดีไหมจะดูว่าดีหรือร้ายนะอ่ะ ไม่ดีครับเลวร้ายมากครับ
ดีไม่ดี ไปเสียเงินกับบริวารหรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าจะต้องเสียเงินจาก จากเด็กอะ เสียเงินกับเด็กอะ หรือว่าอาจจะมีคน ที่เป็นบริวารยักยอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตอบกว้างมากเลยนะแบบคือแบบ การเงินอะเนาะสั้นๆอ่ะ Poppy Love สั้นๆไอ้ใช่ Poppy Love สวัสดีนะจ๊ะ ป๊อปปี้เลิฟสวัสดีค่ะ เอาลูกป่วย แม่นมากเลยเอาเอาสังงั้นน่ะ เห็นไหมบอกตามตำรามันดีอย่างนี้แหละ แม่นมากเลยลูกป่วย
ถ้าลูกป่วยให้ไปสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับนะ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส ธัมมสังฆปูเชมิสวัสดีนี่
นึกว่าจะสวัสดีอาจารย์ท็อปคนเดียวซะละ
อามีใครถามอะไรมาถามอะไรแตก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 อะไร
แชร์แล้วมายี่สิบเก้าใครแตกรายงาน
นี่นี่เขาถามมาไงเป็นสามข้อไงมา
แชร์แล้วมายี่สิบเก้าจะหมดหนี้ไหมคะ
เจ้ายังไม่หมดยังมีอุปสรรคอยู่ นี่พูดตามจริงเป็นไพ่ดาบไงก็เลยบอกยังมีอุปสรรคไปสวดพระคาถาเงินล้านแล้วกันถ้าเกิดว่าถ้าเจ้าอยากจะหมดหนี้สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหรือว่าจะไป แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมโดยอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานผู้สวดประจำนะณชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระพลังมามาโภคะมามามหาราโภมามา
สัพเพ
ชนาพหูชนาภวันตุเม ท่านอาจารย์โอเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ท่านจะสวดวันละเป็นร้อยๆจบนี่เรื่องจริงนะท่านจะไปดักซุ่มฝึกเปิดวิชาด้วยการสวดนปคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อน
นะนี่เรื่องจริงนะรีวิวอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ
เอ้าทำไมออกมาอย่างเงี้ย
นะอ่าสวัสดีครับนะกดแชร์ออกไปแชร์แล้วตามด้วยอายุตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ครีมยี่สิบเอ็ดจะได้กลับมา คบกับแฟนชื่อ อ่ะมาดูให้แล้วกันว่าเจ้าจะได้คบไหมอ่ะ โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
อ้าวทำไมมันขึ้นมาบังอย่างเงี้ย
นี่นะก็มันอยู่ที่ตัวคุณน่ะถ้าคุณชวนเขาคุยมันก็ได้
วันก่อนสวดมนต์ที่อาจารย์โอ้อาจารย์เคยแนะนำก็มีคนมาสั่งของเลยดีจริง
นะระดับอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
อืม สวัสดีค่ะ ครีมยี่สิบเอ็ดจะได้กลับมาคบกับแฟนชื่อเหงาหงาไหมคะ
ในที่นี้ตัวคุณต้องเป็นผู้นำนี่เรื่องจริงนะ จะได้ครบหรือไม่ได้ครบ ตัว ตัวคุณต้องเป็นผู้นำสูงสุด พิเศษ อาจารย์โอก็มาแล้วมา
มุกสา มุกสามสิบแปดพรุ่งนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ ถูก
มีโอมีโอกาสได้อยู่นะ
ทำบุญหน่อยแล้วจะมีลาภนะคะ
นะเจ้าต้องทำบุญนะด้วยการสวดมนต์
ให้เงินบริจาคเงินหรืออะไรก็ตามอ่ะ เอาเงินต่อเงินนะคะ
อธิษฐานจิตถึงท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ต่อเงิน
นะ
อะไรอ่ะ คนที่ถามว่า จะได้กลับมาคบกับแฟนชื่อหงาไหมคะ
ตัวคุณอะ
ขอบคุณค่ะ ตื้อสุดๆแล้วเขายังดูใจแข็ง
ไปสวดมนต์เนี่ยแล้วเอารูปเข้ามาลงอักขระเลขยันต์นะ นะ นะจริงนะเดี๋ยวดูให้สามวันแล้วกันนะแต่ว่าไม่มีผู้แชร์นี่
แต่แต่จากประสบการณ์โอนะจากจากวิชาการโอนะ เขามีใครที่ทำงานหรือเปล่าคะ
อักขระเลขยันต์โดยอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
อ่ะแค่นั้นแหละ เห็นเห็นเห็นเป็นผู้หญิงทำงานขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นควีนถือไม้เท้าอ่ะ ก็คือถามว่าเป็นผู้หญิงแล้วถามถึงเรื่องความรักอ่ะ ถ้าเป็นควีนขึ้นมามันจะหมายถึงว่ามีลักษณะคู่แข่งแบบนั้นนะคะ ปีนี้จะมีโชคบ้างไหมคะ ถ้าเสี่ยงโชคไม่มีอะไรเลย
ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามไม่มีแชร์
ข้ามเลยครับขาวข้ามเลยครับ
ออนสี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้นายหน้าจะพาลูกค้ามาดูบ้านที่เราขาย เขาจะเอา เขาเขาจะเอาจะวางเงินจองไหมคะ
ไพ่บอกมันได้แต่คุยยังไม่มีตัวเงินอ่ะมันไม่มีตัวเหรียญว่างตรงอ่ะ นะแต่ความพอใจมีอยู่แต่ว่าเงินยังไม่มาเอาพูดไปตรงๆไม่โกหก
แชร์แล้วค่ะ
โอ้อะ
อะไรคะ หมายถึงอะไร
นะ
ขอบคุณค่ะตุ๊กเอาก็ก็ก็ตอบไปแล้วไงคะ แล้วแชร์แล้วค่ะอะไรอะ งง
กดแชร์แล้ว
ชัยยาสี่สิบเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรค่ะ
อ๋อไม่ดูครับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ดูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ดูแต่รับดูส่วนตัว
เราจะดูเป็นส่วนตัวเพราะมันไม่ได้ใช้ไพ่ชุดยิปซีดูมันเป็นไพ่เทพถ้าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดูกับผมราคาถูกๆดีๆนะ
ออกรถจะผ่านไหมคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีผู้แชร์ครับถือสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัตินะใครไม่มีผู้แชร์ผมตีสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
กดแชร์จริงจะต้องเป็นรูปคนและรูปลูกศรออกไปนะครับนะ
ตั้งแต่คนชื่ออมรรัตน์มีสินนะคะ ไม่มีผู้แชร์ แล้วก็เอ่อลงมาคุณสุกัญญานะคะ ออกรถจะผ่านไหมไม่มีผู้แชร์นะคะ ผู้แชร์คือสัญลักษณ์หลังชื่ออย่างอาจารย์ท็อปเงี้ยค่ะ วชิระแก้วจินดา แล้วมีผู้แชร์หลังชื่อวชิระแก้วจินดา แชร์แล้วมอน ไม่มีอ่ะก็ดูเดี๋ยวว่าคุณไม่มีอ่ะ
มันไม่มีผู้แชร์
ไม่มีเหมือนเขาอะค่ะ คุณแชร์ยังไงอ่ะ
ผมจะ
ทุกคนมาช่วยคุณแชร์ใหญ่เลยนะคะ คุณอมรรัตน์นะคะ เขาช่วย คนนู้นก็บอกว่าแชร์แล้วนะ แชร์แล้วนะ แชร์แล้วนะ ป๊อปก็ยังมาบอกว่าแชร์แล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ ป๊อป คุณอะไรเนี่ย คนเนี้ย ครีมเนี่ยก็ยังมาบอกว่าแชร์แล้วนะคะ นะคะ แชร์แล้วค่ะ นะคะ
ดูนะครับ ผู้แชร์จะเป็นรูปคนและลูกศรด้านหลังครับ ดูไม่ยากครับนะ ผู้แชร์ เนี่ยครับนะ เป็นรูปคนและลูกศรด้านหลัง ดูไม่ยากนะครับนะ นะ ผู้แชร์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นเนี่ยผมมีเนี่ยดูดูอันสุดท้ายสุด นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ เออ <laughs> นะ เออ นะ ผู้แชร์ขึ้นตรงนี้ครับนะ มาครับกดแชร์ออกไป นะ เวลาเหลือแค่อีกสามนาทีนะครับนะ นะ เวลาเหลือแค่อีกสามนาทีนะครับนะ นะ แชร์ออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น อรุณนภามา
ใบ ใบยี่สิบแปดเรากังวลว่าจะเป็นเมียน้อยคนอื่นดวงเราจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ ใครๆก็ไม่ได้อยากเป็น
มันขึ้นอยู่กับความชอบและการตกลงของเราเองนะไพ่มันบอกว่าไม่ได้เป็นเมียน้อยนี่
ไพ่บอกว่าคุณจะได้แต่งงานค่ะวันหนึ่งนะ
ไพ่มันว่ากันนะสามวันนี้นะอิทธิพลไพ่นะมา
อยู่ไหนละ ใบเสร็จแล้วก็อยู่ไหนละ ไหนอะ อยู่ไหนละใบไปไหนละ
ไม่รู้ อย่าลืมครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เอาลุงนภา
ลุงช่วงนี้มีดวงด้านค้าขายไหมคะ ป๊อปก่อน
นะป๊อปพระคาถาเงินล้านอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอมรอ๋ออมรไม่มีผู้แชร์
เออไปข้ามไปเลยไม่เป็นไรไม่มีผู้แชร์ไม่ต้องอ่าน
แชร์แล้วนะอ่ะ ป๊อปแชร์แล้วแชร์แล้วนะ ทำไมมันขึ้น
ป๊อปไปสวดพระคาถาเงินล้านสิ
ช่วงนี้มีดวงด้านการค้าขายไหมคะป๊อป
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหทำไมมัน
บอกให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยเสริมดวงเสริมราศี
ไม่เขาขายได้แล้วเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ย
ก็นั่นน่ะ ดวงมันไม่ดีดวงไม่ดี
สามวันนี้สามวันนี้ให้
ไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหน่อย
ให้ระวังให้ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันแบบ เร่งด่วนเขาเรียกว่าอะไรแบบว่า ช็อกช็อกหน่อยอะ
อืม
Tower เลยนะพัง เดี๋ยวมันอาจจะ
เอา ลุงอยากอะไร
ไม่ร้ายแรงก็ได้นะอ่ะรุ่งอยากทราบดวงจะเจอรักใหม่ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับมีโอกาสได้เจอครับ
เนื้อคู่
มีโอกาสได้เจอ
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นคู่ คู่กรรมอ่ะ
เคยได้ยินไหมโกโบริ
คู่เป็นคู่กรรมอ่ะ
โกโบริบุกโลก มาสมบัติโกโบริ
เหมือน จะเจอจะเจอรักแบบว่าอาจจะเป็นรักแรกพบนะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เหมือนกับว่าเจอกันแค่แป๊บเดียวก็เหมือนถูกชะตาเหมือนเจอกันมานานแสนนานแล้วอ่ะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้วก็แชร์ออกไปอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เป็นอะไรลบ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 พิมพ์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 ลบลบ
ใครอ่ะ
ไม่รู้พิมพ์ไปแล้วก็ลบพิมพ์แล้วก็ลบมันประสาทดีกินกันหรือเปล่าเนี่ยหรือประสาทดีหรือเปล่าเนี่ยงงเหมือนกันนะเนี่ย ประสาทดีกันหรือเปล่าเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย อ้าวติดต่อดูดวง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้หลุดไปแล้วอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานได้ที่ประธานสูงสุดพิเศษนะได้ที่ประธานโดยตรงที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับนะ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะอย่าลืมครับสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะ เดี๋ยวไปละ
จริงๆก็ไม่ได้ทั้งหมดที่เราทำมานะที่บอกมาทั้งหมดเมื่อกี้มันไม่ได้ทั้งหมดที่เราทำหรอก
อืมนะ
ยังยังมีอย่างอื่นที่ดูได้ยังทำได้แต่ว่าก็มัน
มีไพ่เทพพลังจิตชั้นสูงไงเออ
ดูสีถูกโฉลกก็ยังได้
นะมีมีทั้งออกเลิก
เออออกเลิกก็ออกได้
ออกเลิกรถออกเลิกสูงสุดพิเศษโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานไม่มีแล้วล่ะมาเดี๋ยวไปแล้วออกแล้วเวลา
มีใคร